อันนี้เป็นแฟนเก่าผมเองที่ทุกคนเนี่ยตามหาจีบกันได้ยังไงเริ่มกันได้ยังไงเดี๋ยวให้พูดข้อดีข้อเสียดีกว่า
จำขึ้นใจเลยว่าเป็นความสามารถพิเศษของพี่กัน
ถ้ายอมรับข้อเสียตัวเองนะตอนนั้นอารมณ์ร้อนด่าเราแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็ลงไปต่อยเสาไฟโอ้ต่อยหนักมากถ้ามันจะเสียดายมันคงเสียดายที่ว่าเสียดายที่ไปกันต่อไม่ได้ดีกว่าเสียดายที่ตอนนั้นออมเด็กไป
จะมีเปอร์เซ็นต์ return หรือว่าจะกลับมาคุยกัน
สำหรับผมกับออมแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ return เนี่ย ตื่นเต้นดีเว้ย มาแล้ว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  เสื้อสีดำขาสั้นขาสั้นสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีมาร์ค
เจ็บคอเว้ยวันเนี้ยอยากพูด
ถ้าพูดตอนนี้เยอะเทปอันนั้นก็เดี๋ยวรู้กัน คุณเมาคุณก็ชอบพูดหมดแหละ
คุณชวนใครมาทำไมเขาไม่พูดอะไร
ฮะ
อ้าว
อันนี้เริ่ม record แล้วเหรอ
แล้ว ฮะ
อ๋อ record แล้วเหรอสวัสดีขอบคุณทางบ้านหน่อยคนเขาอยากเห็นมากเลยว่าขอนแก่นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสวัสดีหน่อยเลย
สวัสดีค่ะซื้อออมเด้อค่ะสาวขอนแก่นจ้า
อุ้ย ว่าภาษาอีสานด้วยว่ะเอาจริงตื่นเต้นนะไม่ได้เจอมานานมากเลยนะนี่ไม่ได้เจอมาน่าจะ2 ปีถึงไหม
คุณเพิ่งเล่าให้ผมฟังเองว่าไปเจอตอนปีใหม่
เออ
กูไม่ได้เล่าอย่าพูดพี่ใหม่เจอที่ไหนอ๋อ
คอมมอน
คอมมอนไปกับไอซิง
เออเจอเราอยู่กับใครอะ
ก็อยู่กับไอซิงไง
รอ
อยู่กับไอซิงไง
ผู้หญิง
อุ๊ย
เอ้ย
ประเด็นนะไม่ได้อุ๊ยคนไหนคนไหน อันนี้เป็นแฟนเก่าผมเองที่ทุกคนเนี่ยตามหานะครับว่าไอ้คนขอนแก่นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนี่มาถึงตรงนี้แล้วผม
มีคนตามหาด้วยเหรอ
ไม่เขาก็อยากรู้ไงว่าขอนแก่นหน้าตาเป็นไงก็เถิบเข้ามาใกล้ๆกว่านี้กัน
อ๋อ
มันดูห่างเหินดูแบบกลัวตัวเก่งอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยจีบกันได้ยังไงเริ่มกันได้ยังไงจริงๆแล้วเลิกกันมาน่าจะ3 ปีได้แล้วมั้ง
อืม
ให้พูดเล่าก่อนสิเจอกันครั้งแรกเนี่ยเรารู้จักกันได้ยังไง
อ๋อ พี่กันทักมาในไอจีเอ้ยเออในไอจี
อ่าฮะ
ลอมก็ไม่รู้จักพี่กันเหมือนกันว่าพี่กันเป็นใครแล้วพี่กันก็ทักมานางก็คือแบบเราเหลือนางก็ตามมาในเฟซต่อเหมือนเห็นการคุยอะไรอย่างงี้เราก็เลยลองตอบดูเออแล้วก็อ่ะต่อ
อ่าฮะ อ่าฮะ อันจริงคือผมมาไปจีบก่อนก็คือเห็นรูปเขานั่นแหละตอนนั้นเขาใส่ชุดเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรบิกินี่สูทเหรอเห็นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรียบร้อยดีก็เลยทักไปขำๆนางตอบแล้วก็เอ้ยลองคุยกันลองคุยสักพักหนึ่งก็เลยพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยลองไปขอนแก่นไหมไปจีบเลยไปเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยนางก็ท้ากล้ามาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็บินไปเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เออแล้วคือตอนนั้นน่ะนางมาถึงไฟดึกไงพาไปแบบสถานที่ท่องเที่ยวของขอนแก่นแล้วกัน
ผมไปถึงเนี่ยนางไม่ตอบ <laughs> คือทักไปนางไม่ตอบนะแต่นางเห็นเราตั้งแต่เข้าร้านแล้วแต่นางแอปว่านางยังไม่ถึงซึ่งร้านมันมืดมากนางก็แบบทำเป็นแบบมองว่าเอ้ยมันมาจริงว่ะ
เออ เฮ้ยเราต้องดูทรงก่อนไงเออ
ผมจน
ถ้าไม่ดีอาจจะได้แบบชิ่ง
เออ
คือเราไม่เห็นนางก็บอกอยู่ตรงนี้เราก็ไม่เห็นนางก็เดินมาเชื่อไหมคืนแรกอ่ะผมไม่เห็นหน้าแม่งเลยนะเพราะมันเต้นหนีทั้งคืนเลย
บ้าเพ้ พี่กัน
มาเจอวันรุ่งขึ้นเขามารับเพราะว่าเราไปถิ่นเขาผมไม่มีรถวันที่สองก็ยังไม่เห็นหน้านะแล้วมันก็เดินหลบหน้าเราทั้งวันเลยนะมันไม่เห็นได้คุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็แวะไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมวันแรกถึงแบบอยู่ท่านี้
เขินหนูเขินแบบคือหนูไม่เคยแบบเจอใครแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนอะเพิ่งมาเคยเจอวันแรกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเขาแบบมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขิน แล้วก็มีพี่กันมาอีกรอบนึงกับเพื่อนมาทำงาน
รอบสองนะจำไม่ได้เลย
มาทำโปรเจกต์
อ๋อนี่เพื่อนแซวโปรเจกต์เขาทำโปรเจกต์ที่มอกัน
เออ
ครูก็สรรหาเรื่องเลยมึง
<laughs>
ขอนแก่นปะคือโลขอนแก่นนี่มันดีนู่นนี่นั่นเลยหาเรื่องไปเพราะตอนนั้นเราทำงานโปรเจกต์ใหญ่ไม่มีเวลาไปสุดท้ายเพื่อนก็เอาไปไปกันยกกวนเลยไปขอนแก่นเดี๋ยวนี้เขาไปเจาะสะดือมานะ
เออ อืม เป็นโรคจิตทุกคนต้องขอเท้าความคือออมอะเจาะสะดือตั้งแต่ม.6 แล้วใช่ปะแล้วทีเนี้ยพอคบกับเนี้ยมันเป็นโรคจิตเว้ยมันไม่ให้ใส่จิวสะดือตอนแรกออมก็ยังไม่เชื่อหรอกก็คิดว่าแบบแค่แนะนำอะไรอย่างงี้เฉยออมก็ใส่อยู่สรุปงอน
ไม่ก็แค่เรารู้สึกว่าเราแบบว่าเฮ้ยเราไม่ชอบแต่เขาก็ทำให้เราไงเขาบอกโอเคไม่ใส่ก็ไม่ใส่เขาก็ถอดให้อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อป้าเมื่อกี้จะถอดมาแล้ว แต่แม่งถอดหมุนไม่ปั
<laughs> เดี๋ยวให้พูดข้อดีข้อเสียดีกว่าข้อดีออมเนี่ยนะ ยากว่ะ <laughs> เขาเนี่ยง่ายๆตามใจเราเวลาเราไปถึงเขาก็อยากกินอะไรเขาก็ปกติไม่ค่อยขัดอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินปิ้งย่างได้หมดเลยข้อดีก็มีประมาณนี้
ฮะ
<laughs> น้อยไปเหรอ
น้อยน้อยไป
น้อยไปเหรอเขารักครอบครัวเรามากอันนี้เป็นข้อดีสำคัญมากเลยนะเขามารู้จักพ่อแม่เราเนี่ยเขาช่วยเหลือพ่อแม่ผมตลอดอันนี้ผมมันมองว่าเป็นเรื่องดีนะบางคนเนี่ยคบกับแฟนไม่สามารถเข้ากับครอบครัวเขาได้แต่ออมเนี่ยเข้ากับครอบครัวผมได้จริงๆถึงจะดื้อไปหน่อยแต่เชื่อฟังเราส่วนข้อเสียเหรอ
เอาข้อดีของกันก่อน
ข้อดีของพี่กันก็พี่กันเป็นคนเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิตออมแต่ก่อนออมไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแต่ก่อนงานรีวิวมีติดต่อมาออมก็แบบไม่รับเพราะไม่ชอบลงรูปไม่ชอบถ่ายรูปนางก็ถ่ายให้จัด
อ่าฮะ
IG ให้สวยๆรูปไหนไม่สวยก็เอาไปลบเอง
คืออยากให้มันจัดโทนดีๆเพราะว่าแล้วเราจัดโทนดีๆเนี่ยลูกค้าเขาก็อยากซื้อเราไงก็
เชื่อแล้วตอนนี้ไม่มีคนจัดให้อะ
มึงก็หาคนอื่น
เป็นห่วงเป็นใยนางก็ take care เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเหมือนมีครั้งหนึ่งตอนนั้นมันไม่มี flight บินแล้วออมได้นั่งรถทัวร์เว้ยแล้วออมได้นั่งข้างผู้ชายนางก็ให้ออมใส่แขนยาวขายาวเอาเสื้อผ้านางมาให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ รถทัวร์มันน่ากลัวไงแล้วชอบนั่งดึกๆกลับถึงขอนแก่นนี่มีตีหนึ่งเลยมั้งน่ะ
จะมีใครน่ากลัวพี่กันอีกเหรอ
นั่นนะ
แล้วก็เป็นประสบการณ์แบบครั้งแรกของหลายๆเรื่อง
เช่น
ไปเมืองนอกกับแฟนครั้งแรก
พาเขาไปแต่ว่าไปกับครอบครัวด้วยนะก็ถึงบอกว่าแบบดีที่ว่าเขาเข้ากับครอบครัวเราได้
หมดละ
มันจำได้ประมาณเนี้ยมันจำได้ประมาณเนี้ยมันจำได้ประมาณเนี้ยให้พูดถึงข้อเสียเหรอ
เริ่มเลย
<laughs> มันดื้อมากแล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียแล้วอยากให้มันได้ดีไม่ได้เป็นข้อเสียกับเราด้วยนะเป็นข้อเสียกับตัวเองใช้คำว่าข้อเสียกับตัวเองสำหรับผมมองว่าออมยังด้วยวัยด้วยมันเด็กมันยังไม่ค่อยมีความรับผิดชอบมันก็ไม่ตื่นไปเรียนเพราะว่านอนดึกนอนดึกแบบตี 3อันนี้เป็นข้อเสียมันข้อ2ขี้ระแวงมีไอจีมีแม้กระทั่งรหัส IG ผมอะนั่งส่องตลอดเวลา
มันก็เป็นแบบธรรมชาติของผู้หญิงแล้วเราตอนนั้นเราเด็กด้วยไง
<laughs> แล้วก็กวนตีนเยอะไปหน่อยเวลาโมโหชอบพูดคำหยาบ
ก็คนมัน มันน่าพี่กันอ่ะมันแบบมันกวนประสาทหรอ <laughs> อันนี้ว่าตัวเองหรือเปล่าวะ
ข้อเสียพี่บ้าง
มันอาจจะเป็นข้อดีของตัวเขาเองเขาสามารถพูดให้เขาแบบจากผิดกลายเป็นถูกได้
จำได้ไหมเรื่องอะไรเอาพูดมาเลย
สถานการณ์ตัวอย่างจำไม่ได้อะแต่แบบรู้แต่ว่าแบบอันนี้ก็คือจำขึ้นใจเลยว่าเป็นความสามารถพิเศษของพี่กัน
ให้คนดูตัดสินแต่ผมมั่นใจว่าผมมีเหตุผลผมมีเหตุผลมากเวลาผมพูด
อืม ทุกคนเดี๋ยวไว้ออมหาคลิปมา
ถ้ายอมรับข้อเสียตัวเองนะตอนนั้นอารมณ์ร้อนขึ้น
อืม
หลายเท่ามาก
แต่ก่อนนี้แบบมือตรงเนี้ยคือจะเป็นรอยหมดเลยนะเพราะว่าเราก็ติดพลาสเตอร์เพราะว่าต่อยกำแพง
ผมพูดแล้วกันว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ช่วงชีวิตมันนะผมเป็นห่วงมันมากนะแล้วมันหนักมากคือแม่งไม่กินยา
อ๋อเออมีทำหงทำหายเนาะ
ทำหาย
เออ
มากรุงเทพ7 วันมั้ง
ปาหาซื้อให้
ป้าพ่อผมต้องไปหาซื้อให้อะเพราะว่ามันจำอะไรไม่ได้ที่ผมพูดกับผมอะหนักปะ
อืมอืมอืม
บ้านผมอยู่บางแคนะมันไม่กินยา
อาจจะแค่บางคน <laughs> เราเลย
มันโอ้เฮียกูจะไปต่อได้ปะวันนั้นมันไม่กินยาจำได้ไหมที่พี่ลงไปชก
ไม่เกี่ยว
เสาที่สาทร
อ่าตรง BTS ป่ะ
มันด่าผมตั้งแต่บางแคยันทางด่วนขึ้นสาทร เป็นว่าผมนั่งนิ่งตลอดทั้งทาง1 ชั่วโมงอ่ะ
จำได้อยู่แต่ช่วงนั้นเป็นหนักจริง
ด่าแรงมากคือแล้วเราไม่อยากทำร้ายผู้หญิงไม่ว่าอะไรคือผม
เชี่ยขอโทษ
ไม่อยากทำร้ายผู้หญิงไม่เข้าใจเพราะว่ามัน
เออ
ไม่กินยาเข้าใจมาตอนเนี้ยไม่ได้โกรธมันและดีใจเว้ยที่มันหายแต่ตอนนั้นมันเป็นหนักจริงเราก็แบบไอ้เหี้ยทำไงดีวะด่าเราแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็ลงไปต่อยเสาไฟโอ้ต่อยหนักมากขึ้นมาก็แบบเลือดอะเต็มมือสองข้างจากที่มันด่าเรามันเงียบเลยนะมันเห็นเลือดได้ผลเว้ย
สุดท้ายก็ไปซื้อพลาสเตอร์ทำแผลให้แล้วเราทำไปทำไม
นั่นแหละ
ตอนนั้นทำไมพี่กันถึงยอมขับรถไกลๆทุ่มเทขนาดนั้นไปหาออมครับ
เอาครั้งแรกถ้า moment ครั้งแรกคืออยากลองอยากรู้ไม่เคยเจอคนที่ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันก็ถ้าเกิดหลังจากนั้นก็ทุ่มเทเพราะว่าเราเป็นคนแบบเอาจริงเป็นคนหลงมากนะเราให้ใจมันเป็นความสุขกับเหมือนเราพยายามกับผู้หญิงคนคนหนึ่งได้การขับรถไปกลับ12 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ปัญหาขึ้นอยู่กับว่าบางครั้งเขาก็ให้อยากให้เรามาไหมดีกว่า
<laughs> อยาก
อยาก
แล้วออมรู้สึกไงตอนที่พี่กันยอมขับรถไกลๆมาหายอมนั่งเครื่อง
เอ้ยรู้สึกดีดิตอนนั้นมันก็แบบมีคนคนหนึงทำให้เราขนาดนี้เออปัจจุบันนี้หาอีกก็ยังหาไม่เจอเลย
เวล่า
ย้อนได้เรามานึกเสียดายทีหลังป่ะพี่
ไม่เสียดายนะมันเป็นความสนุกช่วงระยะ2 ปีเหมือนกันนะถ้ามันจะเสียดายมันคงเสียดายที่ว่าเสียดายที่ไปกันต่อไม่ได้ดีกว่าเสียดายที่ตอนนั้นออมเด็กไป
อืม
อันนี้คือเสียดาย
แต่นี้โตแล้วนะ <laughs>
ชอบไอสัตว์นั่งยิ้มใหญ่เลยมันแบบผ่านไปแล้วคือออมรู้นะว่าแบบไอ้ที่แบบ100 ไป 0นะ
อ่า
ใช่100 ไป 0เพราะทุ่มเทสุดๆ
จำอะไรได้บ้าง moment ตอนที่อาจจะเป็นเรื่องของกิน ของหวานหรืออะไรก็ช่าง
หอมน่าจะเป็นหมูพวกหมูกระทะส้มตำแจ่วฮ้อน
ก็วนกินแต่ร้านเดิมๆเนาะ
จะใช่แจ่วฮ้อนพวกแจ่วมากรุงเทพก็กินแจ่วฮ้อนของพี่บ้างของพี่จำได้ไหม
ของพี่กันเออก็ชอบกินเหมือนกันส่วนใหญ่ออมจะเป็นคนตามใจพี่กันว่าพี่กันอยากกินอะไรก็เออไปร้านนั้น
อันนี้เรื่องง่ายเรื่องข้อดีมันง่ายนะมันอะไรก็ได้ไอ้
อืม
the best ของคาวหนึ่งอย่างจำได้ไหมอะไร
พี่กันชอบกินข้าวมันไก่ไงข้าวมันไก่
เจริญนคร
เออเจริญนค
อุ้ยรู้ใจรู้ใจจำได
รไงคะ เตง้
ไอ้ของหวานอ่ะ
ไอติมกะทิสดแล้วก็คืออะไรนะมิลเชคพี่กันชอบกินมิลเชค
คุณเดาผิดของชอบขนมที่สุดของผมนะมันไม่ใหญ่มากแต่ว่าพี่ชอบมากไง
หรอ
นี่เลย <laughs> นี่คือขนมที่พี่ชอบ
Ritz Toasted Chip
เป็นแครกเกอร์อบกรอบแบบบางนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นแครกเกอร์ที่แบบว่าอบแทนทอดไม่มีน้ำมันผมชอบมากตัวนี้นี่เราสามารถ enjoy กับไลฟ์สไตล์ได้สุดฤทธิ์เลยนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันเป็นขนมไงมันกินได้ทุก moment อยู่แล้วแล้วมันไม่อ้วนมันเป็นแบบอบอ่ะมันไม่ทอดอ่ะก่อนเข้าฟิตเนสนี่ผมท้องว่างให้ผมกินนะหรือถ้าคนแบบไม่ออกกำลังกายนี่กินได้เหมือนกันนะไม่ต้องคิดเยอะเปิดให้ดูเลยดีกว่า เอาไหมลูกมันอบแทนทอดลูกอร่อย
มาเร็ว
ไปถามแม่เร็วไปถามแม่นี่มี2รสชาติรสชาติ original แล้วก็อันนี้เป็น sour cream and onion ให้ลองชิมเดี๋ยวชิมเลย
ว้าว
ยังมึงยังไม่กิน ของออมเนี่ยเป็นรสชาติใหม่นะเป็นยังไงรสชาติ
กรอบเคี้ยวเพลินมาก
โอ้โห tie-in ตัวแม่งานต้องเข้าแล้วอันนี้รสชาติ
อืม
original นะครับเดี๋ยวผมรับประทานให้ดูนี่ นี่อีกรสชาติหนึ่ง
เป็นไง
ดีมากเลยรสเนี้ยให้100เลยทั้งกรอบทั้งเคี้ยวเพลิน
และตอนนี้เขามี Spoil Box Ritz Toasted Chip เป็น premium gift จาก Ritz นี่เลยข้างในเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย โอ้โห ของแต่ละอย่างนี่บอกได้เลยว่าครบสูตรออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยอาบน้ำอาบท่าแอร์เย็นๆนอนเนี่ยนะหยิบ Ritz Toasted Chip เนี่ยขึ้นมากิน
ผมบอกเลยว่าขนมแบบนี้เนี่ยนะ มีแฟนอะแล้วกินขนมกอดคอแบบดูหนัง แบบไม่เอาจริงนะไม่เอาจริงนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
Ritz Toasted Chip
มันคืออะไร
แครกเกอร์อบกรอบแบบบางค่ะ
โอเคอ่ะนั่งคุยกันต่อกินไปด้วย
จะมีเปอร์เซ็นต์ return หรือว่าจะกลับมาคุยกันว่า
ผมบอกไว้เลยนะครับว่าสำหรับผมกับออมแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ return เนี่ย ศูนย์
เที่ยวกลับแล้ว
<laughs> คือพูดอย่างนี้เนี่ยว่าผมมองออมเป็นน้องแล้วตอนนี้เราเก็บไว้ในความทรงจำตอนนั้นมีความสุขมากแล้วอะไรเงี้ยเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันดีกว่า
เรายังไม่ได้บอกสาเหตุที่แบบเลิกกันเลยนะ
เออพี่กันรู้ป่าวพี่กันบอกฟองว่าเดี๋ยวถึงวันที่พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เลิกกับออม
จำได้ว่าเป็นเหตุผลที่ดีมากคือเหตุผลที่อยากให้ออมโตขึ้นเพราะตอนนั้นน่ะออมเหมือนมาทิ้งชีวิตไว้กับพี่เกินไปอะยอมรับถูกปะ
อืมอืม
มันเหมือนแม้ว่าถ้าไม่มีเรามันก็ใช้ชีวิตแบบนี้ต้องคอยให้แบบไปยาทำงานนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันโตขึ้นโตขึ้นในที่นี้คือโตขึ้นทางด้านความคิดโตขึ้นด้านการทำงานยาเนี่ยอยากให้มันหายตอนนั้นมีความคิดอะไรสักอย่างว่าถ้าเราเลิกกับเขาแล้วเนี่ยยังไงผมมองว่าเขาจะหายจากโรคซึมเศร้าแน่แล้วเขาก็หาย
อืม ไม่แล้วตอนนั้นออมคิดด้วยแหละว่าแบบพี่กันดูรักออมจนเหมือนไม่กล้าไปไหนหรอกต่อให้ออมแบบจะไม่ดีแค่ไหนพี่กันก็ไม่กล้าไปไหนหรอก
เขามาพูดกับแม่เนี่ยแม่ผมก็บอกถ้ากันไปแล้วกันไปเลยนะออม <laughs> ตอนนี้โสดไหม
ตอนนี้อ๋ออุ้ยโสดแบบตะโกนอ่ะเออ
<laughs> ชอบผู้ชายแบบไหนผมมีน้องชายผมคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
เออ
ลองคุยกับน้องผมหน่อยดีกว่าอ่ะน้องอ่ะเข้ามาหน่อยอันนี้เนี่ยมาคุยกับเขา
กล้องหายไปไหนวะ
นี่ทางนี้อันนี้แฟนเก่าพี่เองอย่างเงี้ยชอบไหม
คือผมไม่ติดผมจะชอบผู้ชายแบบผู้ชายอะไรวะชอบผู้หญิง
<laughs> ชอบผู้หญิงไง
คือผมชอบผู้หญิงแบบติดตลกเงี้ยแบบมุกชายเมี่ยงอะไรเงี้ย
ชายเมี่ยง
ชิ
ไปตะกุกตะกักอะไรเงี้ย ตะกุกตะกัก
อ๋อชอบผู้หญิงตลกบ้าบ้าบอๆชอบไหม
ได้เลยแบบนั่ง นั่งอยู่เต้นอะไรเงี้ย ไม่ชอบอันนี้คือไม่ชอบ
ชอบดิชอบ
อ๋อชอบเหรอ
เขาเกือบแล้วนะเมื่อกี้เกือบเห็นได้เห็น
เกือบเต้นแล้ว
เกือบตบมึงแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เปิดวาร์ปอ่ะเดี๋ยวขึ้น IG ให้ด้านล่างตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้าง
นอนรอเลย ก็มีถ่ายแบบรับงานรีวิวเป็นอินฟลูเอนเซอร์
โชว์เขาหน่อยโชว์หุ่นแบบคังคูใบเรา อ๋อล่ะ น้องไงน้องมันหึ่มเฉยๆหึ่มเฉยๆ
ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะบ้านกูอยู่แค่นี้เองนะมึงเรียกกูนะไอ้ตากล้องเขาคิดไว้อยู่แล้วด้วยอะยังไงก็ขอบคุณมากมีอะไรฝากสักหน่อยไหม
ฝากอะไรก็ฝากพี่ชายคนนี้ด้วยนะคะเขาก็เป็นคนดีแหละน่ารักเขาเวลาเขารักใครเขารักจริงคนเนี้ย
spark มาเลยอ่ะ
พักก่อน
เดี๋ยวขอบคุณสถานที่สวยๆด้วยนะครับสูดหายใจเข้าลึกๆนะครับก็อยู่ตรงถนนบางแวกสายหนึ่งเลยออกมานิดหน่อยก็จะเจอแล้วไม่รู้ search location ใน Google Map เอาเองนะครับมีกับข้าวด้วยมีดนตรีสดให้ด้วยแวะเข้ามาได้ในคนเยอะแยะมากมายสาวหน้าตาดีเต็มเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องออมสุธิรักษ์ที่มาเป็นแขกให้พี่อยากให้รู้คนทางบ้านเขารู้ว่าแบบการเจอครั้งแรกมันเป็นเจอยังไงก็ช่วย sample ให้หน่อยว่าแบบเฮ้ยอะไรถึงทำให้พี่
ฮะ
spark ในออมครั้งแรกเต้นกูเหมือนเต้นวันแรกอะที่แบบเขินๆเฮ้ยวันแรกเขาประทับเอ้ยผมจำได้เขาประทับใจผมเพราะอะไรนะ
ไม่เอา อ๋อออมใส่เสื้อแล้วเสื้อมันสายตกนางก็ หยิบขึ้นมาให้
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง
โอเค
4 Million หน่อย
โอเคค่ะสุดท้ายก็ฝากพี่ชายคนนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 4 Million ด้วยนะคะ
เต้นลาคลิปหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
หืมหืม